บ
ค่ะ
ก็จริงๆผมก็รู้สึกเขินมากเลยครับ เวลาที่ใช้คำว่าเสวนาเนี่ยส่วนใหญ่ผมจะไปเกี่ยวกับเรื่องแต่งเพลงนะฮะ
ค่ะ
วันนี้เราได้มาคุยกันเรื่องไอดอลนะฮะรู้สึกยินดีมากๆเลยนะครับ
ดีใจดีใจ
ค่ะ เอาล่ะมุกคิดว่าหลายๆคนนะคะอาจจะยังไม่รู้จักเรื่องของวัฒนธรรมของไอดอลนะคะซึ่งวันนี้เนี่ยไม่เป็นไรค่ะเราจะมาทำความรู้จักนะคะกับเรื่องราวของไอดอลกับพี่ๆทั้ง4ท่านกันนะคะก่อนอื่นเลยขออนุญาตถามก่อนละกันว่าจุดเริ่มต้นของการตามไอดอลเนี่ยมาจากอะไรคะพี่ติ๊กก่อนก็ได้โอ้โหแบบแท่งไฟแน่นขนาดนี้แล้วค่ะ
ได้เลยครับของผมนี่ก็เกิดมาจากการโดนป้ายยาด้วยเช่นกันนะครับ
ค่ะ
ไปร่วมงานงานหนึ่งนะครับกับเพื่อนๆที่เป็นศิลปินด้วยกันแล้วก็เจอผู้ชายที่ชื่อว่าสแตมอภิวัฒน์นะครับ
อ๋อพี่แซมอภิวัฒน์นะคะ
อันนั้นก็อีกคนอันนั้นก็
ผู้ชายคนนี้นะครับที่
ตัวดีเลยครับคนนี้
ได้ชักนำนะฮะให้ผมไป อยู่ในวงการไอดอลจอบแรกเลยคือก็จะมีวงนู้นวงนี้วงนั้นมาเรื่อยๆจนมาเจอวงที่แบบว่าเราชอบคล้ายๆกันก็คือวงเคยากิซากะโบติเซนะฮะ
เคยากินะคะ
ครับผมแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยผมก็เริ่มเรียนรู้ด้วยตัวเองบ้างนะครับ นำพาคนอื่นไปด้วยบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะฮะเนี่ยแก๊งๆนี่ก็แบบว่าเราก็พยายามป้ายนะครับใครเห็นที่แบบว่ามีทรงที่จะโดนป้ายยาได้เราก็จะเข้าไป
ชอบ
ใกล้ๆเขา
เหมือนสแตมเขาจะรู้อะครับเขาก็มาทักผม
ใช่ เขามีกลิ่นเขามีกลิ่น
แนทเข้ากลุ่มก่อนไหมเข้ามาลองดูก่อนว่าแบบชอบไหมที่เขาคุยกันอะไรเงี้ย
อ๋อ
ใช่ฮะ คือถ้าใครเจอสแตมมาอยู่ใกล้ๆอย่าไปคิดว่าเขากำลังขายตรงนะฮะ เขาอยากชวนเข้ามาอยู่ในกลุ่มแค่นั้นเองนะครับครับผม
แล้วเห็นว่าพี่ติ๊กเนี่ยมีสายของเราเขาไปสืบมาเขาบอกว่าพี่ติ๊กไปญี่ปุ่นบ่อยมาก
บ่อย
บ่อยแค่ไหนคะหนูอยากรู้
ปีที่แล้วไปทุกเดือนนะครับ
ไปทุกเดือนเหรอคะโอ้โหไปก็คือไปร่วมงานไอดอล
ไปร่วมกิจกรรม ด้วยครับ
จริงวะเนี่ยเพิ่งรู้
เนี่ยผมก็อายเพื่อนเหมือนกัน คือจริงๆไปร่วมงานไอดอลด้วยแล้วก็ไปดูคอนเสิร์ตต่างๆด้วยครับแต่คอนเสิร์ตต่างๆก็คือเป็นคอนเสิร์ตไอดอล
คอนเสิร์ตวงล็อกใช่ไหมฮะ
วงคอนเสิร์ตไอดอลนี่แหละ
ค่ะ
ไม่น่าเพลงเดี๋ยวนี้หวานขึ้นทุกวันนะ
ขอบคุณมากค่ะ
เขียนเพลงเดี๋ยวนี้คุณเขียนเพลงดูน่ารักขึ้นตลอดเลยนะ
โอ้น่ารักมากเลยครับวงไอดอลวงไหนอยากให้ผมไปเขียนบอกได้เลยนะฮะ ตอนนี้เรา
พูดแล้วนะพูดแล้วนะ
อินนะฮะ อยู่เยอะด้วยนะวันนี้ ครับผมแล้วก็ผมรู้สึกว่าตอนนั้นนะที่ตั้งแต่สแตมชวนเนี่ยก็ได้เริ่มรับรู้วัฒนธรรมยิ่งตอนที่ไปบินไปที่ญี่ปุ่นเนี่ยเราก็จะไปร่วมกิจกรรมหลายอย่างเลยไปทั้งจับมือไปทั้งดูคอนเสิร์ตแล้วก็ไปร่วมกิจกรรมต่างๆเนี่ยครับแล้วได้เห็นวัฒนธรรมครับก็เป็นวัฒนธรรมที่สนุกที่ทำให้ผมรู้สึกว่า ตอนสมัยวัยรุ่นเนี่ยผมมีพี่ป๊อตเป็นไอดอลตอนนี้ผมก็มีน้องๆเนี่ยครับเป็นไอดอลของผม
โอ้โห
ถูกต้องไหมโอเค ประมาณนั้นครับผม
ขอบคุณค่ะ มีพี่ๆท่านอื่นมีใครอยากบอกถึงจุดเริ่มต้นอีกไหมคะ
จุดเริ่มต้นของเพื่อน
ผมโดนป้ายยาไปแล้ว ของพี่เอสจากลูกไหมฮะหรือว่า
จริงๆเราจะเป็น ไม่แน่ใจว่าคือของผมเนี่ยก็คืออย่างที่บอกว่าเป็นไอ้น้องตีครับเป็นน้องที่อยู่ในออฟฟิศเพราะนั้นจริงๆคือมันเกิดจากการที่ตีเนี่ยจะเป็นคนที่ มีคอมสองจอ
ค่ะ
และจอหนึ่งเนี่ยเขาจะเปิด พวกเป็น
รูปไอดอล
รูปไอดอลคือเดสก์ท็อปของเขาก็เป็นรูปไอดอลอยู่แล้ว แต่เราก็ไม่รู้ว่าก็ดูน้องเขาน่ารักดีตอนนั้นยังไม่รู้ว่าคืออะไรแล้ววันหนึ่งเขาก็นั่งดูคอนเสิร์ตเราก็แบบอันนี้คืออะไรอะตีวงน้องน่ารักดีนั่นแหละครับตีก็เลคเชอร์เราประมาณชั่วโมงหนึ่งเราก็นั่งฟังหรอแต่คนนี้เป็นอย่างนี้นะครับพี่แต่ไม่ใช่ครับวงนี้เป็นวงคนละวงไม่ใช่ครับ
ค่ะ ค่ะ
ก็เลยเริ่มแบบเอ๊ะแล้วมันยังไง ตีก็บอกว่าเหมือนแบบเราต้องเริ่มมีจุดแบบโฟกัสก่อน
ค่ะ
ไม่งั้นเหมือนติ๊กบอกเพราะว่าไม่งั้นเราจะเริ่มไม่ถูกว่าเอ้ย
อ่าฮะ
เราจะเริ่มศึกษาต่อไปทางไหนอะไรอย่างเงี้ยครับเราก็เริ่มดูก่อนว่าเอ้ยน้องคนไหนที่เราดูเรารู้สึกว่าโง่เฮงได้กับเรา
ครับผม อ่า
เราก็เริ่มจากหน้าตาก่อนแล้วเราก็ค่อยไปศึกษาว่าเฮ้ยคนนี้น้องคนนี้เขาเก่งด้านไหนนะเขาทำอะไรมาอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อเขาเรียกว่าการเลือกโอชิก่อนใช่ไหมเลือกโอชิก่อนเออ
ถูกต้องใช่ครับแบบนั้น ของคัทอ่ะ
ดีครับ ของผมเหรอครับของผมจริงๆต้องบอกว่าอาจจะจุดเริ่มต้นแตกต่างด้วยความที่ผมเป็นคนที่ทำเพลง
ค่ะ
ผมตอนแรกผมเริ่มฟังเพลงก่อน ผมก็รู้สึกว่าจริงๆแล้ว sound แบบนี้มันเป็น sound แบบเฉพาะญี่ปุ่นจริงๆครั้งแรกเราฟังอาจจะรู้สึกแปลกหูนิดนึงแบบเฮ้ยคล้ายๆเพลงแบบอนิเมะนิดนึง
ค่ะ
คล้ายๆเพลงแบบนี้นิดนึงพอเราฟังไปเรื่อยๆเฮ้ยมันมีความสดชื่นสดใสทีเนี้ยผมก็เข้าไปใน YouTube ครับไปพิมพ์ดูว่าจริงๆแล้วเนี่ยเนื้อร้องเหล่านี้คืออะไร พอไปอ่านดูแล้วแบบเฮ้ย เพลงของไอดอลเนี่ย
ค่ะ
เนื้อเพลงมันค่อนข้างลึกมากเลยครับแล้วก็
ให้กำลังใจ
เป็นการให้กำลังใจด้วยหลายๆอย่างพอผมเข้าไปฟังแล้วผมรู้สึกติดใจในเนื้อเพลงมากๆที่พอ
ค่ะ
ให้ลองคิดถึงแบบบางทีเราฟังเพลงอกหักให้เป็นคนไทยอ่ะคุณกลับบ้านคุณก็มีแต่เพลงอกหักอกหักแต่พอแบบคุณทำงานแล้วเหนื่อยๆคุณขับรถกลับบ้านอ่ะเวลาเราฟังเพลงของน้องๆไอดอลเรารู้สึกว่าเฮ้ย มันเป็นการให้กำลังใจเราระหว่างขับรถกลับบ้าน
เหมือนมีคนลูบหลัง
เอ้ย
ใช่ใช่ใช่
มันสดชื่นนะ
ไม่เป็นไรนะ
เข้าใจว่าเหนื่อย
ความพยายามมันก็มีนะพรุ่งนี้ก็เริ่มใหม่ มันมีเนื้อแบบนี้อยู่ที่ผมติดใจ
ค่ะ
พอติดใจเสร็จเราก็เริ่มไปดูวงต่างๆ
อืม
แสดงว่าเมื่อก่อนคุณฟังแต่พี่ปูพงศิษฐ์คัมภีร์อะไรอย่างเงี้ยคุณรู้สึกว่า
ใช่
เป็นทางเลือก
ไปดังเรื่องทีนี้พอไปฟังเรื่อยๆเนี่ยพอเราชอบเพลงละทีนี้เราก็ไป search ดูว่าน้องๆแต่ละวงเป็นอย่างไร
อืม
เราก็จะเริ่มไปหา IG ละอ๋อน้องคนนี้แหละครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดใครสังเกต MV ของวงผมเนี่ยลิปตาเนี่ย
ค่ะ
ทุกอันก็จะมีน้องๆไอดอลทุกวงมาช่วยเล่นผมก็จะไป
ใช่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 
เฮ้ยเราชอบวงนี้อ่ะ
ค่ะ
เราก็ไป เรียกมาก่อนเพราะเรารู้สึกว่าคนนี้มีศักยภาพ อีกหน่อยต้องดังแน่เลยเราชวนมาเล่นก่อนดีกว่าวันหนึ่งเดี๋ยวเขาดังแล้วเดี๋ยวจะได้แบบเหมือนเป็น
เราด้วยได้ยอดวิวด้วย
เพราะฉะนั้นนะครับวันนี้นะครับ ทุกคนก็ผมก็เล็งอยู่ว่าครั้งหน้าเพลงหน้าอาจจะชวนไปเป็นนางเอก MV นี่
จริง
เป็นแบบนี้เองก็คือจากตอนแรกเริ่มต้นจากสาวเพลงตอนหลังพอไปดู MV ปุ๊บกลายเป็นสาวๆแทน
ชอบคนครับชอบคนชอบคน
ค่ะ
เพราะว่าแต่ละคนก็มีเหมือนเราแบบ
ไม่เหมือนกันเนาะ
ใช่ใช่ใช่ character ก็จะแตกต่างกันอ่ะผมว่าต้องมีคนที่คุณชอบแน่นอนและเชียร์
เป็นแบบนี้นี่เองค่ะพี่นัตตี้อะค่ะ
ครับ
นั่นแหละครับเมียอนุญาตครับเขาก็เลย
มีอะไรคะ
ใช่ครับ
มาได้
ค่ะ
อนุญาตเลยมาได้
ใช่ค่ะค่ะ
เพราะจริงๆภรรยาพี่นัตตี้ก็เป็นโอตะเหมือนกัน
จริงเหรอ
ใช่ครับแต่ว่าไม่เยอะเท่าผม
อ่า
นะครับเขาอาจจะมีคามิโอชิแค่คนเดียวอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่าของผมก็จะแบบอ๋อเหรอเราลองเปิดโอกาสให้คนอื่นก่อนไหม
ค่ะ ทุกคน ค่ะ
ครับมีอีกหลายคนนะครับอีกหลายวงที่พยายามอยู่นะครับเราก็ต้องช่วยกันเชียร์นะฮะ
เป็นแบบนี้เองเมื่อกี้เห็นพูดถึงวงไอดอลญี่ปุ่นกันใช่ไหมคะก็เลยอยากจะสอบถามว่าจริงๆแล้วเนี่ยทำไมเหตุผลที่ไอดอลญี่ปุ่นเนี่ยเขามีแฟนคลับกันเยอะมากขนาดนี้ช่วยเล่าถึงจุดเริ่มต้นให้ฟังหน่อยได้ไหมคะว่าเอ๊ะมีที่มาที่ไปยังไงบ้าง
อืม
พี่ติ๊กแล้วกัน
ผู้เชี่ยวชาญ
เริ่มต้นจากคำว่าไอดอลเลยดีกว่าคำว่าไอดอลนี่คืออะไรครับพี่นัทครับ
ค่ะ
คำว่าไอดอลในความคิดของผมคือผู้ที่พยายาม ผู้ที่เป็น เขาเรียกว่าอะไรสัญลักษณ์ของความพยายามความทุ่มเท
ค่ะ
หลายๆท่านอาจจะไม่ได้สมบูรณ์อาจจะร้องดีบ้างอาจจะเต้นเก่งบ้างแต่สุดท้ายแล้วทุกคนเหล่านั้นคือคนที่พยายาม
อ๋อ
โอ้สุดยอด
แล้วก็จะเป็นกำลังใจให้เราพยายามตามไปด้วย
ยอดค่ะ
ครับ
งดงามครับงดงาม
เฮ้ยคุณพูดดีกว่าแล้ว
ความที่ไพเราะมาก
โอ้ยผมชอบ
ก็พยายามอยู่ครับ
ครับครับ
ค่ะ
ไอดอลไปแล้วทีนี้โอตะบ้างฮะโอตะนี่คืออะไรบ้างฮะ
ค่ะ
จริงๆแล้วผมว่าคนที่อธิบายได้ดีสุดก็คงเป็นคุณแหละครับ
ขอบคุณครับ
คนที่บินไปเพื่อจับมือนะฮะคุณพูดทางนี้เลย
โอตะนะครับโอตะนี่ผมไป search มานะครับผมไม่ค่อยรู้เรื่องเท่าไหร่เขาบอกว่าเป็นผู้ปิดทองหลังพระไอดอลอีกทีหนึ่ง
เอ้ย
คือเป็นคนที่คอย support สนับสนุนซึ่งจริงๆคำว่าโอตะนี่มาจากคำว่าโอตาคุเนาะ
ค่ะ
ของคือเป็นคนที่สนใจอะไรอย่างมากจริงๆโอตาคุเนี่ยมันสามารถจำแนกไปได้ในเรื่องอื่นๆด้วยนะครับก็คือยังมีเรื่องแบบว่าคนที่ชอบเรื่องของรถไฟหรืออะไรพวกนี้แต่ว่าโอตะในวงการไอดอลก็คือคนที่คลั่งไคล้ในการเสพวงไอดอล ประมาณนั้นครับแล้วก็เป็นคน support อย่างเสมอมา
ครับผม
แล้วก็ในจักรวาลไอดอลเนี่ยคือจริงๆเนี่ยต้องเล่าก่อนว่าในจักรวาลไอดอลนี่มันเริ่มต้นด้วยอะไรคือมีผู้ชายคนหนึ่งนะครับที่เรียกได้ว่าเป็นผู้สร้างอยู่เหมือนในมาเวลนี่จะมีสแตนลีย์
อ่า
จักรวาลมาเวลมีสแตนลีย์แต่ว่าจักรวาลไอดอลก็มีพี่คนนี้เลยครับพี่อากิโมโตะซังครับ
ค่ะ
คือเป็นคนที่สร้างจักรวาลนี้ขึ้นมานะครับเริ่มต้นจากการทำวงดนตรีที่ผมเชื่อว่าทุกคนในนี้น่าจะรู้จักกันดีคือ AKB
ค่ะค่ะ
ครับ
48 ซึ่งตอนนั้นเนี่ยเขาเริ่มต้นจากการที่ ทำวงดนตรีที่แตกต่างจากวงดนตรีทั่วๆไป ซึ่งสมัยก่อนเนี่ยวงดนตรีที่ญี่ปุ่นใช่ไหมฮะเขาจะเหมือนถูกเทิดทูนนะเหมือนเป็นเทพ
ค่ะ
แต่ต้องยากเข้าถึงยาก แต่ว่าที่เขาเห็นเล็งเห็นแล้วว่าเฮ้ยทำไมการที่เราเป็นศิลปินต้องถูกแตะต้องยากด้วย ก็เลยสร้างไอดอล AKB ขึ้นมาโดยใช้หลักว่า Idol you can meet คือคุณสามารถพบเจอไอดอลได้ ตามท้องถนนต่าง แล้วก็เริ่มต้นที่ แถวแถวย่านอากิฮาบาระ ซึ่งมาเป็นชื่อวงนะฮะประมาณนั้นนะครับที่จะเป็นจุดเริ่มต้นนะ และหลังจากนั้นเนี่ยคือพี่เขานี่ก็มีความคิดสร้างสรรค์อีกเรื่อยๆ หลังจากที่พา วง AKB เนี่ยดังไปทั่วประเทศแล้ว อยู่ดีๆพี่เขาก็มีไอเดียอยู่ว่าเฮ้ย เริ่มอิ่มตัว ก็มีการสร้างวงดนตรีขึ้นมาอีกวงหนึ่งเป็นวงไอดอลอีกวงหนึ่งที่แบบว่าเป็นเหมือนเป็นคู่แข่งขึ้นมา แล้วก็ประกาศตัวขึ้นมาว่าเป็นคู่แข่งของวงตัวที่ตัวเองสร้างขึ้นมาเดี๋ยวเป็นคนใช้ได้ไหม
ค่ะ
มีไอเดียแบบว่าสุดยอดอยู่นะคือสร้างวงดนตรีขึ้นมาแบบว่าประสบความสำเร็จไปแล้วงั้นสร้างอีกวงแล้วกัน
สุดยอด
มาเป็นคู่แข่งวงที่ประสบความสำเร็จของตัวเราเองชื่อวงว่าโนกิซากะ46นะครับ
อืม
ค่ะ
ซึ่งผมเองก็เป็นแฟนเพลงของทั้งโนกิซากะแล้วก็เคยากิซากะที่บอกว่าเป็นเพลงที่ผมเป็นวงที่ผมชอบอยู่ก็จะเป็นวงรุ่นน้องของที่อยู่ในนี้ด้วยใช่
ค่ะ
อืม
ครับและจริงๆที่เขามีหลายไอเดียเลยฮะที่วันนี้เดี๋ยวเราต้องเรามานั่งคุยกันนี่แหละว่าแบบมีเรื่องอะไรอีกเยอะแยะเต็มไปหมดเลยฮะใช่ครับ
ครับผมเอ๊ะติ๊กตอนเด็กๆบอกชอบเนวาน่าอะไรอย่างงี้ไม่ใช่
อ๋อใช่เลยที่เราเข้าห้องซ้อมกันนี่ก็ยังเป็นแบบเนวาน่าเป็น
หรอ
โมเดิร์นด็อกพี่ป้างนครินทร์อะไรอย่างเงี้ยนะ
เลย
ทุกวันนี้ซ้อม
ป้ายา โดนป้ายาปั๊บ
อ๋อเคยากิซากะ46 AKB
วันนี้ไม่รู้จักหลังเคิร์ตโคเบนคือใคร
โอ้ยใครนะครับ
โปสเตอร์ลง
ผมเห็นอยู่ตามเสื้อต่างๆใช่ไหมที่เขาเป็นดีไซเนอร์ใช่ไหม นี่จริงๆเนี่ยเมื่อกี้คุณพูดถึงของ เขาเรียกว่านะพนักงานในออฟฟิศคุณเนี่ยจริงๆอ่ะผมอยากให้คุณสัมภาษณ์เขาเหมือนกันนะคือเขามีความรู้เยอะกว่าผมอีกนะ
คือด้วยความที่เขาเป็นเขา character เขาเป็นโอตะจริงๆอ่ะเขาบอกว่าผมอยากอยู่แบบเงียบๆครับแล้วผม support อย่างเดียวถ้าพี่รู้สึกว่าเอ้ยตรงไหนติดขัดต้องการข้อมูลจากผมเดี๋ยวพี่ลงมาถามผมก็ได้ครับ
เดี๋ยวผมแกล้งติดขัดเดี๋ยว <laughs> คือคนคนนี้นี่คืออย่างเขาเราเวลาที่คนเราจะเรียนรู้อะไรสักอย่างก็ต้องเรียนรู้ด้วยการลงมือทำคนนี้คือ learning by doing อย่างแท้จริงหมดไปเท่าไหร่นะครับคุณคัทฮะ
ก็ประมาณ7หลัก
7 หลัก
7 หลักนะฮะ
แน่นอนครับเรียกว่าทุกวันนี้ที่ทำงานคือเพื่อให้น้องๆอย่างเดียว
โอ้โห
อันนี้เรื่องจริงเลยนะ
จริงป่ะฮะ
แล้วเขาอยู่ที่ออฟฟิศเราเนี่ยนะครับถ้าเกิดแบบมีน้องๆไลฟ์ที่ญี่ปุ่นอย่างเงี้ยเขาจะใช้ VPN นะครับมุดไป ที่ญี่ปุ่น
โดยที่ใช้เน็ตบริษัทนะฮะ
ความห่างไกลไม่ใช่ปัญหา
เน็ตเราเนี่ยเน็ตบริษัทเราเนี่ยแหละ
เขาใช้ VPN นี่ขอโทษนิดนึงผมเติมให้ก็คือเป็นแบบเวลาเราไปเล่นที่จีนหรือญี่ปุ่นบางทีเขาจะมีแบบบล็อกไม่ให้แบบประเทศ
บล็อก IP
บล็อก IP จากต่างประเทศเข้าไปเล่นเนี่ยเพื่อนผมเนี่ยได้ใช้
อ่า
VPN มุดเข้าไป
โอ้
เสมือนใช้เน็ตอยู่ที่ญี่ปุ่นเลย
โอ้โห
เสร็จแล้วก็ไปดูไลฟ์แล้วก็กดบริจาคซื้อโตเกียวทาวเวอร์
อ๋อ
นี่
ให้
ค่ะ
คือคนนี้นะฮะ
นี่แหละฮะนี่แหละฮะ
คนนี้นะฮะ คืออย่างโตเกียวทาวเวอร์เนี่ยจะประมาณเขาเรียกว่าแบบพูดเลยว่าประมาณแบบ
30,000
5-6 หลักจะมีของแบบนี้เขาก็กดให้เรื่อยๆเดือนหนึ่งเขากดให้เรื่อยๆอันเนี้ยผมนับถือจริงๆ
บาท
สุดยอดมาก
ก็ล่าสุดก็รู้สึกจะเป็นยักยอกเงินบริษัทเราเนี่ยนะ
ว่าแล้ว
ๆเชียร์ไปเลยฮะ
ใครที่ยังนึกหน้าน้องเขาไม่ออกคือน้องเขาเคยมาถ่ายคลิปกับเราด้วยเนาะใช่ไหม
อ๋อ
ใช่ไหม
คลิปที่เป็นสัมภาษณ์โรตะ
ใช่ใช่ใช่ ว่าเขาบินไปญี่ปุ่นทุกเดือนอยู่แล้ว
อืม
นะครับเขาก็จะไปดูนะครับแล้วก็จะกลับมาบอกผมว่าพี่ครับเดี๋ยวตอนนี้นะครับคุณอากิโมโตะซังก็จะมีโปรเจกต์นี้แล้วนะ
อ่า
มีวงร็อกนะแบบอย่างนี้งี้มีทำอันนี้นะมีโปรเจกต์นี้และแต่ละโปรเจกต์มีความแตกต่างกันยังไงเนี่ย
ค่ะ
เออ
เขาจะเล่าให้ฟังได้
ใช่ครับใช่ครับ
ครับ
อืม
สนุกสนุก
ค่ะแล้วพี่ๆทั้งสามท่านนะคะมีแผนจะบินไปกับพี่ติ๊กไหมคะงานอะไรพวกเนี้ย
ในความเป็นจริงคือถ้าปีนี้ไม่มีโควิดนะครับคือวางแผนไว้ว่าเสือร้องไห้จะไปถ่ายคอนเทนต์ที่ญี่ปุ่นด้วยแต่คือเขา
โอ้
ไม่ได้ถึงขนาดว่าเข้าไปในเพราะมันถ่ายไม่ได้อยู่แล้วอะไรเงี้ย
ค่ะ
แปลว่า ไปดูไลฟ์สไตล์ของตีอะครับเมื่อเขาไปญี่ปุ่นเขาไปทำอะไรบ้างอะไรเงี้ยเพราะจริงๆแล้ว ตีคือคนที่ป้ายยาเสือร้องไห้นะครับตีเนี่ยเป็นคนทำ
เรา ครับพวกเรา
CG คือเป็นพวกขึ้นตัวหนังสือข้างล่างให้พวกเราสวัสดีครับเสือร้องไห้กลับมาอีกแล้วอะไรเงี้ยครับแต่อันนั้นน่ะเป็นอาชีพเสริมของเขา
อืม
อ๋อ
ใช่ครับ
อืม
ที่ทำเพื่อไม่ให้แม่ตัวเองด่า
อ๋ออาชีพหลักคืออะไรฮะ
อาชีพหลักจริงๆเขาเป็นโค้ชของทีมสเก็ตบอร์ด
อ๋อ
สเก็ตบอร์ดผู้หญิง
อ๋อ
อ๋อ
ผู้หญิงของญี่ปุ่น
ด้วย
ของ Red Bull
แค่อาชีพผมบอกกันนะ
แต่อย่าเพิ่งคิดหน้าตาว่าเป็นผู้ชายที่ดูแบบไว้หนวดเคราแล้วแบบเหมือนโทนี่ฮอคไม่ใช่นะครับ <laughs> ให้นึกถึงผู้ชาย เจ้าของร้านยาดีกว่าครับดูหน้าตาตี๋ๆใจดีใจดีสักคนหนึ่งเขาเก่งสเก็ตบอร์ดนั่นคืออาชีพหลักของเขาทำให้เหมือนตีเนี่ยเป็นคนที่ต้องบินไปญี่ปุ่น
โอ้เจ้าของร้านยา
อืม
ทุกเดือนเพื่อไปสอนสเก็ตบอร์ดอยู่แล้ว
ค่ะ
จริงๆอาจจะทุก week ก็ได้นะบ้างตีจำไม่ได้เพราะเหมือนแบบว่า
โอ้โห
วันธรรมดาเขาอยู่เมืองไทยทำ CG ให้เราแล้วก็เสาร์อาทิตย์เขาก็จะบินไปเพื่อไปสอนแล้วก็กลับ
ครับ
ค่ะ
อะไร
ใช่ใช่ใช่
สุดยอดสุดยอดมาก
เขาก็บอกว่าพี่ ถ้าเกิดไปญี่ปุ่นเนี่ยถ้าเกิดก่อนหน้านั้นอ่ะเวลาผมไปแลบกับเขาเนี่ยเขาจะชวนมาแบบเฮ้ยไปอากิบาระกันไหมไปเดินเล่นกันไหม
อืม
นี่แหละตัวจริงนะครับแล้วก็คิดว่าอนาคตถ้าเกิดได้ไปเนี่ยไปถ่ายงานกันที่นู่นก็น่าจะสนุกเนาะ
นี่แหละให้เขาเป็นไกด์
เป็นไกด์วัฒนธรรม
จริงๆในบริษัทเขาใหญ่กว่าพวกเรานะครับ
ต่อ
ใช่ครับ
ตีนี่ใหญ่กว่าพวกเราอย่างพวกผมอาจจะเข้าออฟฟิศกัน
ค่ะ
บ่าย 2อะไรอย่างเงี้ย
อ่า
ตามเวลานั้น
ตีเข้าประมาณ5 โมง
อ๋อ
5 โมงเย็น
CEO แหละ
ไม่ใช่ ล่าสุดเจอทุ่มหนึ่ง
โอ้
เหรอ
มาตอนกินข้าวพอดีอ่ะ
เออ
เยี่ยม
เยี่ยมว่ะอันนี้เริ่มไม่เกี่ยวกับคอนเทนต์บนเวทีแล้วฮะเริ่ม
ใช่ฮะเริ่มเป็นชีวิตตินะฮะตอนนี้นะครับ
ด่าลูกน้องทุกคนแล้ว
ค่ะเอางี้ดีกว่าคิดว่าพี่ๆทุกคนน่าจะรู้จักคุณอากิโมโตะกันใช่ไหมคะแล้วเคยได้ยินในเรื่องราวของ
ใช่ครับ
Last Idol มาบ้างไหม
เคยได้ยินนะฮะเคยได้ยินว่าเป็นโปรเจกต์ล่าสุดที่ว่าพี่เขากำลังทำอยู่ในตอนนี้ครับ
ค่ะ ใช่แล้วค่ะ
ผมแล้วก็รู้สึกว่าเป็นโปรเจกต์ที่น่าสนใจเพราะว่าถ้าเราเท้าความอย่างที่บอกตอนที่ทำ AKB บนโลกที่ยังไม่มีจักรวาลไอดอลเลยแล้วก็สร้างจักรวาลนี้ขึ้นมาได้ปุ๊บวันหนึ่งวงนี้สำเร็จไปแล้วอยากสร้างวงไอดอลอีกวงหนึ่งที่จะมาแบบว่าเป็นคู่แข่งและสุดท้ายแล้วเนี่ยถ้าถามจริงๆนะในตอนนี้อาจจะถือว่าชนะไปแล้วด้วยก็ได้นะครับเพราะว่าโนกิซังกะนี่ถือว่าเป็นวงอันดับหนึ่งไอดอลอันดับหนึ่งของญี่ปุ่นในขณะนี้ด้วยแล้วก็หลังจากที่มีวงพี่แล้วยังสร้างวงน้องที่มี character เคยากิซากะนี่คือเป็น character ที่มีความเป็นขบถแล้วก็มีนี่นะฮะใครก็ตามที่เห็นผมสแตมหรือว่านนทนนท์นะฮะไปเล่นตามงานต่างๆ และกล่าวคำทักทายกันนี่สัญลักษณ์นี่ก็มาจากวงดนตรีวงนี้ซึ่ง
อ่า
พี่อากิโมโตะซังนี่ก็เป็นคนสร้างขึ้นมาด้วยเหมือนกันเนี่ยแล้วก็จนมาถึง Last Idol เนี่ยที่ผมเองก็จับตาอยู่รู้สึกว่าเป็นอีกโมเดลหนึ่งที่น่าสนใจมากๆครับผมครับ
อืมครับผม
เพื่อนๆรู้ไหมฮะว่า Last Idol เป็นไงกันบ้างฮะ
ได้ทราบมาคร่าวๆแล้วนะครับเพราะว่าถามจากน้องตีเนี่ยแหละ
<laughs> แหล่งข้อมูล
ผู้รู้ของเรา แหล่งข้อมูลว่าเฮ้ยยังไงบ้างตีรายการนี้
แหล่งข้อมูล
เป็นรายการที่น่าสนใจ นะครับผม
เป็นโชว์ที่ดีนะครับ
ครับผม
เพราะว่าหลาย ๆ ครั้งเวลาอย่างที่พี่แนทบอกแหละผมว่าจริงอากิโมโตะซังคิดมาจากวิธีการที่เราจะแก้ปัญหานี้ไงแบบคนแบบนัตตี้ที่แบบเฮ้ยเราชอบหลาย ๆ วงถ้าเกิดหลายวงเขาร่วมกันมาทำโชว์โชว์หนึ่ง
อ่า อืม
มันจะสนุกแค่ไหนผมว่านี่มันเหมือนเขาเรียกอะไรดีอะโอลิมปิกของไอดอลแล้วกัน
ใช่ อ่าใช่เลยถูกต้องเลย
วันนี้น่าจะแบบเป็นความเข้มข้นที่สูงมาก ๆ นะครับ
เอ้ยมีความอเวนเจอร์อยู่นะดูแบบว่ารวมจากหลายๆหลายๆหามีแอนท์แมนมีหลายๆวงมารวมกันในนี้ด้วยแล้วก็ผมรู้สึกว่ามันมีความเป็นเรียลิตี้ด้วยแล้ว
ได้
ใช่ค่ะ
ก็ได้เห็นความพยายามของน้องๆอย่างแบบว่าชัดเจนแน่ในรายการนี้ครับผมครับ
ค่ะ ค่ะก็ต้องขอขอบคุณพี่ๆทั้งสี่ท่านมากนะคะสุดท้ายนี้
เอ๊
ไหนๆก็ไหนๆแล้วนะคะ
ครับผม
ได้นั่งอยู่ด้านหน้าของน้องๆไอดอลไทยมากมายเลยค่ะอยากให้พี่ๆให้กำลังใจน้องๆไอดอลไทยหน่อยละกัน
ได้ครับอังเปียโดครับ
ทำไมโยน ก็อย่างที่แนทบอกครับว่าจริง ๆ แล้วไอดอลมันไม่ใช่ คือถ้ามองกันจริง ๆ ก็คือให้ดูกันที่ความ มานะพยายาม เพราะว่าเกิดมามันไม่มีใคร perfect แต่ทุกอย่างฝึกกันได้ ขอแค่เรา ตั้งใจกับมันอะไรอย่างเงี้ยครับ
เจ๋งเฉียบครับผมบ้างนะฮะโอเคนะครับก็สำหรับผมเนี่ยผมรู้สึกว่าไม่ว่าเราจะทำอาชีพอะไรก็ตามนะครับรวมถึงน้องๆที่เป็นไอดอลด้วยคืออย่างแรกเลยผมรู้สึกว่าสิ่งที่เป็นน้ำมันให้เราเติมให้ชีวิตเราขับเคลื่อนไปเรื่อยๆจนถึงเส้นชัยได้ก็คือสิ่งความรักในสิ่งที่เราทำนะครับคือถ้าน้องๆรักในสิ่งที่ตัวเองกำลังทำอยู่เนี่ยจง
เชิญครับพี่ติ๊ก
ยึดมั่นสิ่งนี้เอาไว้ต่อให้เราไปเจอความผิดหวัง หรือว่าไปเจอความล้มเหลวอะไรก็ตามเนี่ยถ้าเราตื่นขึ้นมาแล้วเรายังอยากทำสิ่งนั้นอยู่ไอ้สิ่งเหล่านี้จะเป็นเชื้อเพลิงที่ดีในการที่จะทำให้เราไปถึงเส้นชัยให้ได้ในสักวันนะครับยังไงพี่ก็เป็นกำลังใจให้น้องๆทุกคนนะครับ
โอ้โหยอดเยี่ยมมากครับพี่ติ๊กครับ
โทษไม่น่าให้มันพูดก่อนเลย
โอ้เอ้ย ก็ได้งั้นเดี๋ยว มี ผมเชื่อว่าทุกคนนะครับก็เป็นไอดอลใช่ไหมก็พยายามการร้องเพลงพยายามเรื่องของการเต้นนะครับแต่สิ่งหนึ่งที่ผมอยากให้ ทุกคนจำเอาไว้นะครับเพราะว่าบางคนอาจจะคิดว่าเราก็เต้นเหมือนกันร้องเหมือนกันแต่จะมีสิ่งหนึ่งที่แตกต่างกันคือความเป็นของตัวคุณเองตัวน้องเองที่แบบเป็นสิ่งที่ทำให้แฟนรักนะครับเราโอตะรักนะครับแล้วก็วันไหนที่น้องๆรู้สึก ท้อใจ น้องๆอย่าลืมนะครับว่าน้องๆกำลังเป็นกำลังใจให้พี่อยู่และพวกพี่ก็เป็นกำลังใจให้น้องๆเช่นกัน
เอ๊
โอ้
ได้ใช่ไหมพี่
ต้องจบตรงนี้แล้วฮะผมว่ายอดเยี่ยม
ต้องจบตรงนั้นแล้วค่ะ
ยอดเยี่ยมครับยอดเยี่ยม
ทำไมในคลิปคุณไม่พูดจาฉานๆแบบนี้บ้างครับเนี่ย
ก็ไม่ค่อยฉาฉานนะเขินมากเลยเนี่ยมือสั่นเนี่ย
ครับผม เนี่ยงานยากมาแล้วครับคาโตะ
ใช่แล้วค่ะ
ครับไม่มีอะไรก็เป็นกำลังใจให้แล้วก็รอดู The Last Idol นะครับขอให้ทุกคนตั้งใจเต็มที่นะครับขอให้โชคดีครับทุกคนครับ
ค่ะ
น้อยสุดแต่คมสุด
เอาละค่ะวันนี้นะคะก็ต้องขอขอบคุณพี่ๆทั้ง4ท่านมากๆนะคะที่มาให้ความรู้นะคะแล้วก็ให้กำลังใจกับน้องๆทุกคนด้วยนะคะเอาละค่ะขอเสียงปรบมือนะคะให้กับพี่ติ๊กพี่คาโตะพี่เนตตี้และพี่เอ็ดดี้ด้วยนะคะ
ยินดีมากๆครับ
ขอบคุณมากนะคะ